สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ได้ปลาหลดมาเด้อพี่น้องเด้อกำลังปิ้งครับ <laughs> ปิ้งปลาหลดพี่น้องนะครับ อืม อ่าซองใหม่พี่น้องปิ้งปลาหลด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนะครับ วันนี้มาพอแล้วครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับวันนี้ก็อยู่กับยายหลอนที่เก่าเด้อพี่น้องเด้ออู้อากาศหนาวแม่เนาะ
หนาวอีหลีอีหลอ
ได้ อหย่างเนาะ
ปิ้ง
ปิ้ง
ปลาหลด
ปลาหลดนะพี่น้องกับตำบักถั่วเด้อ <laughs> โอ้เรื่องแม่มเนาะแม่เนาะ
<laughs>
ผู้ละปิ้งนะเฮาแม่เด้อผู้ละไม้เด้อเจ้าเด้อ เจ้าไม้ใหญ่เด้อเจ้าเด้อ กินให้เบิดมาเปิดทิพเขาเลยครับแม่ หนาวหนาว
ไขก่อนสิ
อืมเปิดกันได้เอาเปิดที่เขาเลยนะ
อ่ะ ไขบัด
อืมเดี๋ยวพวกใครกันเลย อืม
อืมเขาก็สวบ
เสียบๆกันพี่น้องโอ้หนาวอากาศ
ให้หนาวก็หนาวเว้ย
อย่างเงี้ย
นะ
ฟืบโอ้ โอ้เหลืองมีแฮมเลยป่ะ ติดใหม่ได้ไหม
ติบบักใหญ่เลยกับเขาเต็มติบเลย
<laughs> เอาใหม่
เขาไม่เม็ดยังกะกะสากอยู่เม็ดเขาได้
ขาดไปเลย
น่ากินขนาดเลย
นี่ยังไงคือเปิดติด
น่ากินขนาดเลย
ผลไม้ได้พี่น้องเด้อ <laughs> กับยาย โอ้บ่ได้กิน ปลาหลดอ่า น่าจะล้นเลยล่ะผมก็ได้เนาะปิ้งปลาหลด เอามาลองเบิ่งว่าซั่นพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อ
ปลาหลดข้าเจ้าลงลี
ลงลียังยำนี่เออก็บอกบ่ดอกใจกัน
<laughs> อ้าว มันบ่เป็นของเฮาเนาะลงลีของเนาะ
เออ ก็ลงลงตรงลงตรงเฮิรน
เออ ลงทง
ลงตรงลงตรงลงทง
ลงตรงเออ
<laughs> เอากินเลยแม่
ป่าลง
ผักกับไม่ยังหลายพี่น้องผักซี่
มาพี่น้องกินน้ำกัน
ผักซี่ลาวผักซี่ในห้องนี่ล่ะมา
กินน้ำกันกินน้ำกัน
หอมซี่ เหมือน
ปิ้งปลา
ปลาแดกอีหยังนี่อันนี้ปลารสบ่นี่
ปลาแดก
อันนี้ปลาแดกตอน
ตอน
<laughs> แดกตอน
จำเบม
ไป เอากินเลยแม่
ตำบักถั่ว โอ้ตำถั่วปีเลยพี่น้อง
ตำ อืมเป็นยังไง ฝีมือเจ้าของ <laughs> แซ่บบ่
อืม
ฝีมือเจ้าของก็แซ่บ
ฝีมือเจ้าของก็แซ่บแน่
<laughs> เอาวันนี้ แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าปลารสตัวใหญ่เนี่ย
อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้อง
อืม
<laughs>
รสมันมัน
อืม ปลาหลดปลาหลดน้ำซี่
ปลาลงตรง
น้ำซี่ อืม อืม โอ้ เนื้อมันก็ขาวนะเนื้อเนื้อ
อืม
ปลาหลดเนื้อขาวขาว <laughs> อืม
ตัวบางอย่างพี่น้อง
อืม อืมเนื้อแม่
อืม สุดยอดเลย ปิ้งปลาหลด กับตำบักถั่วปี
อืมชอบปีป่ะแม่
ถั่วปี ถั่วปีเจ้าของอ่ะ
โอ้
โอ้ลมแห้งขนาดพี่น้องเลย ลมหนาวบ้านเฮา
ก็หนาวเลยพี่น้องเนี่ย
เย็นจ่อยจ่อย
ถ้ามาบนที่มันหลาบหนาวอะไรนะครับเนี่ย อากาศ พี่น้องครับ รักษาสุขภาพด้วย
แม่น
หนาว
จำตอนประเดี๋ยวน้ำ สวยหิวเขาบ่
หืม
สวยเป็นหิวเขาพร้อมบ่
หนาว อ่า ปั่นได้ไงครับ เอาไว้
อืม อืม
โอ้บ่ได้กินปลาหลดมาหลาย เป็นปีแล้วมั้งเนาะไม่ค่อยได้กินนะ
อืม
ปลาหลด
ไม่เลิกบ่พอจังเหรอ
ไม่ค่อยอืม
พอนี่
หายาก หายากเลยพี่น้องเนาะ
อืม
เนี่ย
ยังไงให้อยู่เป็นจะแซ่บเลย
เดี๋ยวให้ห้อยอยู่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ปิ้งปลาหลดกับตำบักถั่ว
ใครสิบ่ว่าสุดยอดวะตำถั่วใส่ปูดองพร้อมเด้
อืม
เอ้า เขาเฮีย อืม
ไม่ได้กินอยู่หลังบ้านเนี่ยพี่น้องลมมันแห้งหลาย
ขอโทษขออภัยเขาเฮีย
สุดรถแม่
เขาก็เป็นแม่งามงามเขาไม่กันแล้ว
ถึงหมดละ เยอะเลย
ถึง
มันวะรถ ปลาหลดภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหยัง ภาษากลางเขาเอิ้นหยัง
จังว่านี่เด้อ เอิ้นบ่เป็น เอิ้นเป็นแต่บ้านเฮาว่าปลาหลด
ตากลางกับปลาหลดบ่
ก็กินไสก็บ่แซ่บเว้ย
เนาะ
อืม มากินนำกันคะเนี่ย
กินกับคนกับยายแซ่บพี่น้อง
สองแม่ลูก แซ่บผัก ผักก็สวยสวย
ตัวใหญ่ไหม เนี่ยอะไร ตัวใหญ่มันเนี่ยอะไร
วัดตัวหนึ่งล่ะ อืม บ่เข้ากันเลย
อืม
ลืมพักกันเนี่ย
อืม
ไม่ยังในถุงหมดแล้ว
อืมอ่า เนี่ยรสชาติกินเนี่ย โอ้ แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> เป็นเมนูบ้านๆเนาะ
ถั่วปีสีเขียวเนาะ เขาเจ้าหลบมาถั่วเขาเจ้าหลบแข็งไปเลยอยู่ อ่อน
โอ้ยหนาวเว้ยหนาวหนาวอากาศอะไร
จังนี้อากาศหนาวหลาย
ว่าอาบน้ำมาหมดแรง <laughs> หนาว
ไม่ได้
อาบน้ำอยู่บ่
น้ำมารับ
บ่อาบน้ำมารับเนาะ หนาวเว้ย ก็หนาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อทั้ง อุบลเขมราฐเนาะหนาวก็บ่แม่นหนาวธรรมดาหนาวลมบัดนี้โอ้
หนาวลม อืมปลาหลดก็มันตัวใหญ่
ตำถั่วกินกับ ตำถั่วกินกับถั่ว <laughs> แม่นบ่ล่ะ
มันก็เป็นแนว ที่กระโปงกันที่สิแซ่บ
อืมทำเลยแม่แบบ มัน ไปทินเลย อืม แซ่บเลย อาหารบ้าน
ปิ้งปลาหลดกับตำบักถั่วเนาะสุดยอดแล้วเว้ย
โอ้ยมันเข้ากันเลยเนาะ
เอ้ย
เข้ากันปานเรือเลยแหละ นี่เข้าท่าปานเรือแหละ
โอ้ปานห่านก็
อืม
ปลาแดกตอนมันตำบ่แหลกเนาะ
อืม เนื้อมัน เนื้อมันขาวงามๆเนื้อมันก็แซ่บว่าปลาหลดว่ะเนาะ มันบ่คือปลาดุกเราเดะคนละอย่างกันเลย
มันบ่มีก้าง
บ่อืม
ก้างมีมันก็บ่เข้าในอันนี้วะ
อ๋อ บ่มันเป็น
บ่คือปลาปาก
คือปลาไหลนี่ไหมคือเอี่ยนเนี่ย <laughs> เนาะ
อือเนื้อมันดีเนื้อมันงาม
อืม แซ่บดีเนาะ ยุบไว้หลายเนี่ยบักถั่วนั่น
อืมโหเราเก่งๆอยู่ สิก็บ่
เอาสิกำลังงามเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหลังจะถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ สวนพี่น้องสวนใหม่พี่ยายหลอนมันปลูก สวน มื้อนั้นสวนน้อยมื้อนี้สวนใหญ่ๆแหน่
กินยามมื้อแลงน่ะมันบ่
อืม
ยาม จังเห็นสวน
มันมาแลงบ่มื้อเช้าเนาะมื้อเช้า อืมแซ่บนะ
อืมคนนี้ครับกินง่ายๆ น้องห้อยๆอยู่
บ่ง่าย ได้ โอ้ลมแห้งขนาดพี่น้อง
อ้อเริ่มแห้งเข้า แต่นอนว่าสิบ่ให้มันหนาวเนาะ
อืม
โอ้ย
น้ำแห้งครับ
ผักมาตำทั่วกันเลย
อืม ยุบเอา เอาบนรถไปได้ยุบ <laughs>
โอ้ยแซ่บ เฮ้ยพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยแซ่บ
มันดีเลย
ลูกกับตัวใหญ่เขาลูก มันส่วน
อืม
มันบ้าพุ่น
อืม
มันเป็นช่วง
อืม แนวแสบไปดีป่ะปลาหลด โอ้แนวแสบไปดีป่ะปลาหลด เอา
ก็ใช้ต้นไปแดกพอ
โอ้เข่าปั่นหนึ่งเบิดป่ะ แสบไรไหม
อืม
อืม บ่ได้บ่ปลาหลด
มันหมดสามตัวเลยนะ
รู้ไหม
ก็ชี้เล่น
ผมเห็นเบิดบักหลายนะ
อิ่มเหรอ
เออว่ะ
เนาะ รสมันง่ายเว้ย วัดชีโซพี่น้อง
แซ่บไปดีป่ะ
ฉีกกินกับอัน ตำบักถั่ว
อืม มันถ่ายมันอิ่มเลย อืม อืมไง ยุบเอาไหม
โอ้ย
อืม แซ่บของแท้พี่น้อง
ตำบักถั่วร้องไห้เสร็จ
อืม
เจ็บแบบ อืม น้ำรอก่อน อืม
โอ้ลมแห้ง อ่ะครับคลิปนี้เอาซ้ำหนึ่งก่อนพี่น้องเนาะก็ได้ปิ้งปลาหลดกับตำบักถั่วพี่น้องโอ้
โอ้ย อิ่มเลย
แซ่บของแท้เลยเข้ากันดีขนาดเนาะเป็นเมนูที่จริงปลาหลดก็หายากยากพี่น้องได้ปลาหลดแม่น้ำซี่มา <laughs> แซ่บของแท้เลย
โอ้ย
เอาบักถั่วเขาเผ็ดป่ะ
เขาสมกหลาย
ปิดไปมันหอดมันไอมันจะแห้งมันจะแห้งมันบ่นะ
ลมแห้งหลาย
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ก็มีหยังฝากพี่น้องบ่แม่ครับ
ฝาก เอฟ ซี ผู้
ฝากหยัง
ผู้ดูแลได้หลายนะ
<laughs> ครับก็ช่วงนี้อากาศก็หนาวๆก็ อ่าพี่น้องทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วยครับเด้อนะครับเนาะทั้งอุบลเขมราฐ
เว้าก็บ่ได้
หนาวบ่
หนาวหลาย
<laughs> ทั้งอุบลเขมราฐหนาวหนาวพี่น้อง ลมแห้งพร้อมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็รักษาสุขภาพกัน
หนาวหลายเว้าบ่ออกพี่น้องเอ้ย
นะครับเนาะ เอาก็ฝากคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็ฝาก เฟซบุ๊ค แฟนเพจทั้งช่อง YouTube นำกันเนาะครับเนาะ ไปพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ